7 ขั้นปั้นแบรนด์ทะลุเป้าระดับโลก นี่คือการสร้างแบรนด์ที่ครบจริง ๆ ที่พร้อมไปสู่สากล สวัสดีครับ ทีมงาน Ultimise และผมโจนัส อันเดอร์สันขอนำเสนอ 7 ขั้นปั้นแบรนด์ทะลุเป้าระดับโลกไปเลยนะครับ ขั้นที่ 1 คือ position นั่นก็คือการกำหนดกลุ่มเป้าหมายหรือว่า target และ segment ของเรา เพื่อที่จะทำแบรนด์ให้ประกอบตามนั้นเลยนะครับ ถ้าหากว่ามองถึงตลาดระดับสูงสูง high end มีกำลังซื้อก็คือ Gucci หรือถ้าเป็นกลุ่ม banking ธนาคารก็คือ Citibank ถ้าเป็นวัยรุ่นก็อาจจะเป็น Snapchat นะฮะหรือว่า Lexus ก็คือเรื่องของรถหรูนะครับ อันนี้ก็คือเขาจะรู้กลุ่มเป้าหมายก่อนแล้วค่อยพัฒนาแบรนด์ต่อไปนะครับ หลังจากมี position แล้วก็คือ research and reference ก็คือการศึกษาแบรนด์ระดับโลกที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายเดียวกันกับเราที่กำลังสร้างอยู่ เช่น ถ้าเป็นโรงแรมก็คือ Accor ก็ได้ ถ้าเป็นของเล่นก็อาจจะเป็น Lego ถ้าเป็นเรื่องของรถก็ไม่มีอะไรเหนือกว่า Benz อยู่แล้ว หรือว่าถ้าเป็นเรื่องของ e-commerce shopping online Lazada ก็เป็นตัวอย่างที่ดีครับ หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือ brainstorm ก็คือกระบวนการคิดสร้างสรรค์ เพื่อที่จะเลือกชื่อไว้ก่อนสัก 3-4 ชื่อ และต่อไปหลังจากนั้นก็คือ soundboard นะฮะ ก็คือการเข้าไปสู่กลุ่มเพื่อนๆ คนใกล้ชิด ที่พอที่จะคอมเมนต์ชื่อที่เราตั้งขึ้นมา 3-4 ชื่อ เพื่อให้เราเลือกหนึ่งในนั้นเลยนะครับ หลังจากที่เลือกหนึ่งแล้วก็คือ develop อันนั้นก็คือขั้นตอนการพัฒนาแบรนด์ โดยที่ต้องเริ่มสร้างแบรนด์ใน 4 ส่วนก่อนนะครับ 1 ก็คือตัวโลโก้หลัก ชื่อเรามีโลโก้ต้องมีตามมานะครับ อันนั้นก็คือโลโก้หลักอาจจะเริ่มที่ขาวดำไปก่อนนะครับ ต่อไปก็คือฟอนต์หลัก สิ่งที่คู่แบรนด์ก็คือฟอนต์ด้วยนะครับ หรือว่าตัวหนังสือครับ สีหลักเราอยากจะกำหนดสีของเราเป็นสีหลักอะไร ที่ตรงตามกลุ่มเป้าหมายของเราครับ แล้วก็ tagline tagline เป็นการตั้งเป็นสโลแกนเพื่อสื่อ key message ของเราออกไปครับ หลังจาก develop เสร็จแล้วก็คือ review and critique เรามีอัตลักษณ์ 4 ส่วนในแบบพื้นฐานก่อน เราก็ไปสู่กลุ่มที่จะเป็น expert บ้าง หรือเป็น sample ของกลุ่มเป้าหมายบ้าง เพื่อที่จะดูว่าเขาจะมีผลตอบรับยังไงกับแบรนด์ของเราที่สร้างขึ้นมา หลังจากที่มีการสำรวจในระดับนั้นแล้วก็คือไปสู่เรื่องของการ finalize อันนี้ก็คือการสร้างแบรนด์ที่สมบูรณ์ ซึ่งจะต้องมีองค์ประกอบและอัตลักษณ์ครบถ้วน ดังนี้ Font Family อะไรคือ Title อะไรคือฟอนต์ของ text อะไรคือฟอนต์ของป้ายต่างๆ ต้องมีกำหนดไว้เลย แล้วก็ palette สี สีหลักเรามีแล้ว แล้วสีรองคืออะไร เฉดอะไรบ้าง สีขาวดำอะไรต่ออะไรต้องกำหนดไว้เลย แล้วก็แบบของโลโก้ต่างๆ มีแบบแนวตั้ง แต่ต้องทำเป็นแนวนอน ขาวดำ flat อะไรต่างๆ พวกนี้มันต้องกำหนดไว้ และทั้งหมดนี้จะอยู่ในคู่มือของแบรนด์ หรือว่า brand book ของเรา ซึ่งจะกำหนดกฎระเบียบของแบรนด์เราให้ครบถ้วน นี่คือการสร้างแบรนด์ที่ครบจริง ๆ ที่พร้อมไปสู่สากลเลยครับ ขอบคุณครับ